เอ้ย โอ้โหนี่ไม่ได้มา3 วันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ใช่บ้านมันหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้แกะ อยู่บนบ้านหรือเปล่าวะ แกะอ้าวห้องน้ำ ไอ้แกะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย ไปไหนมันวะ
ใครมาเรียกวะ เฮ้ย
โอ้ย มันไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่ช่องไอ้เนี่ย ไอ้แกโว้ย อ้าวเฮ้ยอยู่นี่หว่า
ใครอะ
มอสเองมอสเอง
เอา
มึงใครวะ
แก
โอ้โหเฮ้ยลงก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้โหไปอยู่กรุง
เฮ้ยไม่เจอกันนานเว้ย
ไปอยู่
คิดถึงว่ะ
เหรอ เฮ้ยโอ้โหไปอยู่กรุงเทพมาตั้งนานเลย
ไปทำธุรกิจส่วนตัวเว้ย
เหรอ
เป็นเซลล์เป็นเซลล์มึงเอาอุดหนุนกูหน่อยดิวะ
อะไรเนี่ย
โรง กูขายโลงศพ
แล้วให้เพื่อนอุดหนุน
เฮ้ยขอโทษด้วยนะเว้ยงานพ่อมึงกูไม่ได้มาว่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าพ่อมึงตายแล้วไม่เหรอ
เมื่อเย็น
เมาตกกระไดเลยนี่
เปล่าแกเป็นลม
ก็นั่นแหละก็ล่วงกระไดมาเฮีย
ไม่ร่วง
ตายบนบ้าน โอ้มีอะไรกินกันเลยมึงอะ
ใครจะไปกินศพพ่อวะ
อ้าวก็พ่อตายก็มีงานลงงานเลี้ยงไง
ก็รู้
อ่ะถูกว่าแล้วก็ต้องมีต้องก็ต้อง
มันก็ไม่ได้หวังเรื่องกินหรอกมันก็เศร้าโศกเสียใจ
แล้วกูขอโทษมึงนะเว้ยกูไม่ได้ไปเยี่ยมมึงจริงนะ
อะไรกัน
นี่มึงออกมากี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ
กูไปไหนอะ
เอ้ามึงติดคุกนี่ กลับเนื้อกลับตัวได้ก็ดีแล้วไอ้แกะ
ไม่ได้ติดคุกก็อยู่บ้านนี่แหละแกะเทียน
โอ้โหได้วิชาจากพ่อไปเยอะ ไปอยู่กรุงเทพมา
เหรอ
มีเมียแล้วเว้ย
ดีแล้วเป็นตัวเป็นตนมึงอะ
ไม่ได้รักไม่ได้ชอบแล้วเว้ยแก ดูได้ไปเจอได้ไงไม่รู้
ไปเจอที่ไหนน่ะ
เจอร้านส้มตำ กำลังนั่งกินไก่เล่นๆซะ แต่ฉันไม่ได้รักเขาดิแต่ได้เขาไปแล้วไง
เฮ้ยต้องเลี้ยงดู
อย่าพูดอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวผิดใจกันเฮ้ย
เฮ้ย ไม่รักเขาทำเขาทำไมอ่ะ
ข้าวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังกินกับข้าวอย่างนี้อยู่เหรอเนี่ย
เขา พอกินแล้ว
เฮ้ย
เหลือเฟือ
ว่าจะซื้อพิซซ่ามาฝากกลัวเองกินไม่เป็น นะ
มึงไปจากบ้านกูไป ผมก็ถีบไงท้องไงไส้
อารมณ์มึงเนี่ยเหมือนตอนเรียนหนังสือเหมือนเดิมเลยนะที่มึงต่อยอาจารย์ฉัตรชัยอ่ะ
กูต่อยเมื่อไหร่เนี่ย
ตอนที่มึงเลี้ยงบอลจำได้ไหมที่อาจารย์มาสอนอ่ะที่ให้เตะฟุตบอลแล้วแกเลี้ยงบอลอยู่อ่ะฮะแกเตะบอลไปโดนอาจารย์และอาจารย์ก็ว่าแกแล้วแกก็ฟันศอกอาจารย์อ่ะหน้าแตกอ่ะ จำได้ป่ะและแกก็โดนทำโทษยืนหน้าเสาธง2 วันอ่ะ
โอ้ถ้ามึงเล่าเป็นช่องฉายก็คงใช่แล้วล่ะ มึงเล่าซะละเอียดอย่างนี้เลยอ่ะ
ตอนแรกอาจารย์ศรีสงบว่าจะช่วยมึงแล้วอาจารย์ศรีสงบจำได้อ้วนๆอ่ะแต่มึงไปขโมยตังค์เขาไง
ไม่มีแล้ว
พอนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไร
กินข้าว
ฮะ
กินข้าว
ให้เจ้าบ้านเรียกก่อนดิ
เอาเลยเอาเลย
หยอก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 
หยอกหยอก
แหมตบหัวสมัยไหนแล้วพ่อมึงกูตบหัวทิ่มเลย แล้วอยู่กรุงเทพเป็นไงบ้าง
โอ้สบายอยู่กรุงเทพ
เหรอ
เที่ยวทุกคืนใช้เงินวันละ200,000
แล้วไม่เสียดายเหรอวะ
จะได้ทำไมอ่ะไม่ใช่เงินกู เงินเจ้านาย
ก็เก็บไว้ดิเก็บไว้แก่ตัวไปจะลำบาก
มึงจะอยู่ถึง50มึงจะอยู่ถึง60ไหมกูถาม วันนี้มึงอาจจะเดินไปโดนรถชนตายก็ได้ไอ้แก มีก็ใช้ไปดิ มีให้ใช้อ่ะ
เอาถ้ากูไม่กล้ากลับบ้านแล้ววันนี้
มีเงินก็ต้องใช้เงินด้วยแต่ฉันทำบุญ นี่ฉันไปสร้างพระที่เชียงรายไว้
เฮ้ยดีดีดี
องค์มาเริ่มถ้าผ่านไปนะจะอยู่ขวามือสังเกตให้ดีแต่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น
มันอยู่ไกลไกลทางใช่ไหม
ไม่ไกลก็อยู่ริมทาง กูพูดเนี่ย
ฉันผิดอะไร
มึงถามว่าอะไร กูบอกว่าไปสร้างพระไว้
ก็บอก
ที่เชียงราย
ดีเลยนี่ดีนะ
ดีดิ
ดีเลยบุญกุศล
ทำฐานเองชื่อก็มีอยู่มึงเห็นชื่อมึงก็รู้แล้วของกู
อยู่เส้นเชียงราย
ขึ้นเขาอะโค้งขวาอยู่ขวามือมึงสังเกตให้ดีแต่ไม่เห็นเสร็จจะไม่เห็น
อ๋อ ต้นไม้มันจะบังหรือเปล่า
ไม่มีต้นไม้ โอ้ มึงเอ้ย กูบอกสังเกตให้ดีไง
เอาไปว่ากูคิดว่ากูไม่มีธุระแถวเชียงรายหรอก
เผื่อมึงไปไง
ไปก็จะสังเกต อยู่ซ้ายมือ
กูบอกว่าขวาขวาขวา
อยู่ขวามือ
เดี๋ยวกูไม่กินนะเนี่ย
กินหน่อยอ่ะขอโทษ
ยิ่งอารมณ์นี้เครียดกับเมียอยู่เนี่ย
ขอโทษขอโทษ
ตื่นมาก็บ่นแล้วกวาดบ้านกูยังผิดเลย
นี่ในละครหรือชีวิตจริง
จุกจิก